อเล็กซ์ครับ
สวัสดีครับผมน้องเฟรมครับ
มีท่าเปิดตัวไหม
เริ่มทำแล้วคนอื่นคาดหวังแล้ว
สวัสดีครับอโปครับ
คุณก็ไปส่งเขา
คุณก็ส่งมาให้เล่นฉันก็เล่นอย่างนี้สิ
คุณก็คิดหนักกัน
คุณมีไหมครับคุณมีไหมครับ
ผมมีอยู่แล้วฮะ
โอเค
สวัสดีครับผมชีสครับ
ทำตามเลยเหรอ
คุณก๊อปปี้ท่าหรือเปล่า
ผมเห็นเขาทำแล้วแบบมีเสน่ห์
อ๋อ จะบอกว่าพี่เขาสวยว่างั้น
ใช่
keyword คือมีเสน่ห์
สวย all the time
สวย all the time
และ handsome
คนต่อไป
แล้วนี่คือผมต้องทำตามได้ไหม
ลองดู
เอาท่าเราก็ได้อ่ะ
ท่าเราเหรอ
เออ มีไหม
มีพี่เฮียหน่อยพี่เฮียหน่อย
เราหนุ่มตีใช่ป่ะ
เออ วันนี้ขอเป็นฝรั่งเหมือนกันครับ
รอรอรอเอารอรออ่ะ
สวัสดีครับแม่รักครับ
แล้วคุณรูปร่างเหมือนสาหร่ายเลยวันนี้อะไร character ตามสาหร่ายน้ำลึกสิอ่ะ
น้องวากาเมะ
ผมเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ
นี่มันอยากให้หันหลังนิดนึงได้ปะ
คือ ทุกคนต้องแบบเห็นใจนะ
ทำไม
เต้นจนเสื้อขาดเลย
เสื้อผ้าเครื่องแพงทำไมเขาให้มันน้อยจังเลย
เมื่อกี้ก่อนขึ้นมา
เขาเพิ่งออกมาจากน้
กัดกับปลาเมื่อกี้
ใช่
วากาเมะของจริงอ่ะ
ครับผมคนหัวหินนะครับเจครับผม
เป็นคนหัวหินที่ชวนเพื่อนมาบ่อยมากเลยนะครับ
จริงฮะผมแล้วกัน
มีไหม
ชาวเหนือคนเหนือ
คนเหนือ
มาหัวหินบ่อยอ่ะวันนี้มาในลุคแมงกะพรุนครับ สวัสดีครับพี่มินครับ
แมงกะพรุนแมงกะพรุนเต้นนี้เหรอ
แมงกะพรุน
อ๋อนี่อ่ะ
อะไรเนี่ย
วันนี้เสื้อผ้าผมแบบปิดมิดชิดมากไม่เห็นอะไรเลย
มิดชิดมาก
มิดชิดจริงครับ ไม่มีรูเลยเนาะทุกคน เนาะ ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นหน่อย
ตอนนี้ชีตละแต่มิดอาจจะยัง
โอเคสวัสดีครับโอโบครับ
สวัสดีครับสังครับ
น้องโจรสลัดแห่งหัวหิน
มาแบบนุ่มๆครับก็สวัสดีครับผมชื่อออโต้นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ายาต้าโอเปโร
นึกว่าลุคที่10วันนี้
มีโอเปร่าด้วย
โอเปร่าซะแล้ว
โอเปร่า สนุกไหมฮะทุกคน
สนุกครับ
งานวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ใจเย็นใจเย็น
รอเล่น
ส่งเร็ว
อุตส่าห์นั่งรถมากลับบ้านทั้งทีนะ มีใครเพิ่งเคยมาหัวหินครั้งแรกไหมฮะ
เฮ้ยมีหลายคนอยู่นะ
โอ้จริงเหรอ โอ้น่าทึ่งมากนะฮะ
อันนี้คือแบบว่าพวกคุณตั้งใจมาเลยใช่ไหมครับ
อ่า
มางานบิดบอยใช่ไหมไหนมาเชียร์ใครกันบ้างพูดมาพร้อมกันเลย
แหม
ปากหวานเนี่ย
ก็ว่าไป
ว่าไงโอโบวันนี้ก็มีพี่ๆจากหลายด้อมมาดูเราด้วย
ใช่ก็แบบฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พวกเราวงเพิ่งเดบิวต์ครับ
ไม่ คุณจะเข้าปีที่2อยู่แล้ว
ไม่เป็นน้องใหม่ไง
น้องใหม่นี่ก็ฝาก Dice ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคน enjoy นะฮะ มีหลายศิลปินเลยหลังจากนี้นะฮะ ก็ enjoy ไปพร้อมกับลมเย็นมาละ
เออ
เย็นสบาย
เฮ้ยพี่เมื่อกี้แบบพี่โบเขาฝากตัวเป็นภาษาไทยไปแล้ว นี่วันนี้ผม เห็นมีพี่ๆฝรั่ง Yeah, is any ฝรั่ง here?
Yeah.
Yeah.
Put your hands up. Hands in the air.
Yeah.
พี่แมดดอกอยากจะ introduce พวกเราไหมครับ
มา introduce หน่อย
อยากฟังสำเนียงออส
ครับผมได้เลยครับ
Yeah.
Hey guys! I hope you guys are all well today. We are Dice, in case you didn't know, and we hope that you'll have a great time with us today. We'll do our best. Let's have fun together.
Yeah.
โอเค กลับมาภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ทุกคนพร้อมจะไปสนุกกันต่อหรือยังครับ ดังไม่พอเลยขออีกครั้งได้ไหมครับ
เยี่ยมเยี่ยม
และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Let's roll!
มีใครมาหัวหินแล้วอกหักมาไหมฮะ ใครอกหักบ้าง
คนอกหักหน่อยได้เปล่า ใครมากับแฟนขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
แต่เพลงเศร้านะ
<laughs>